แก เหงาอ่ะ
เหงา อะไร
ฉันเบื่อชีวิตโสดแล้วถึงเวลาต้องมีใครสักคนแล้วล่ะ
ชีวิตโสดดีจะตาย
ก็ดีแต่มันเบื่อเบื่อเหงาเหงา ไม่มีใครคุยด้วยนะสิ
แกก็คุยกับเพื่อนสิ
คุยกับเพื่อนมันไม่เหมือนมีแฟนนี่วา
เชื่อฉันสิ ว่าอยู่คนเดียวมันดีกว่าอิสระ ไม่ต้องมีใครคอยตามห่วง
ก็จริงของแก
ถ้ามีแฟนไปเที่ยวก็ต้องคอยรายงานตลอดน่าเบื่อจะตาย
โหถ้าจะขนาดนั้นฉันว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
ดีแล้วอย่าไปมีเลยแฟนปวดหัวเปล่าๆ
แล้ววันนี้แกไปไหนไหมไปกินข้าวร้านเดิมกันเปล่า
โทษทีแกฉันมีนัดแล้ว
อ้าวนัดกับใครไอบอลเหรอ
เปล่านัดกับแฟนไปก่อนนะเดี๋ยวแฟนบ่น
มึงเอา4 นาทีกูคืนมาไอ้ก้าว
เอ้ยแปนเป็นไงบ้างวะช่วงนี้ได้ข่าวว่าหนัก
อืม
เรียนหนักโทษที
ไม่ใช่กูแล้วแหละน่าจะเป็นมึงเนี่ย มึงเอาช้างเลยไปนั่งตรงนั้นล่ะ
เอาก็ไม่รู้กัน
โอ้โหแล้วนี่ตุ๊กตาตัวโปรดกูด้วยเนี่ย
เป็นไงบ้างวะช่วงนี้เขาบอกว่ามึงเครียดๆเลยมึงเรียนหนักมากเลย
ก็ไม่เครียดเท่าไหร่เว้ยเพราะว่ามันเพิ่งเปิดเทอมอ่ะนะก็ชิวๆอาจารย์ก็ยังไม่ได้ให้งานอะไรเยอะมากเท่าไหร่
แล้วมีสาวๆเด็ดๆอะไรเงี้ยแนะนำให้กูบ้างวะ
สาวๆเด็ดๆ <laughs> มีก็เฮียแล้ว
เฮ้ย เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่มี กูจะไปเจอใครวะฮะสาวๆมึงจะบ้าเหรอมีแต่ไอ้บอลเนี่ย
แล้วไอ้บอลมันอยู่ไหนอ่ะมันเป็นเมดมึงไม่ใช่เหรอ
ไอ้บอลมันย้ายไปอยู่กับแฟนมันแล้วไอ้หมวยอ่ะ
เอาแล้วมึงอยู่กับใครตอนนี้
อยู่ไอ้เติ้ล
ไอ้เติ้ลที่ผมยาวๆนะ
ผมสั้นๆนิเทศ
เรียนบัญชี บ้านอยู่ท้ายซอย
เข้าซอย
นั่นมันค้าอาหารเหนือไอ้บ้า เฮ้ย
<laughs> ก็บ้านมันอยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวซอย
อ๋อ เฮ้ย
พอดีว่ามันเดินเดินอยู่แล้วมันเหมือนแบบหาหอพักอยู่พอดีอะกูก็เลยแบบไอ้บอลมันย้ายออกงั้นกูก็ชวนไอ้เติ้ลมันมาอยู่ด้วยกันเลย
เอ้ยไอ้แปนมึงไม่รู้เรื่องนี้จริงๆหรอวะ
อะไรวะ
เขาบอกว่าไอ้เติ้ลเนี่ยมันเป็นเมดนรกนะเว้ย
เมดนรกยังไงวะ
ก็มันน่ะเปลี่ยน roommate ทุกเทอมมันอยู่กับใครไม่ได้อยู่ได้แป๊บเดียวคนเขาเรียกมันว่าเมดนรกกันทั้งนั้นน่ะ
มึงไร้สาระปะเนี่ยฮะเฮ้ยกูดูมันนะเว้ยมันเป็นไอ้ที่มันเป็นคนดีเลยมันเป็นแบบเนิร์ดๆน่ะ คงไม่มีพิษไม่มีภัยหรอกว่ะ
กูไม่รู้แหละก็ถือว่ากูได้เตือนมึงแล้วละกันนะมึงดูเอาเองเดี๋ยวกูไปเตะบอลก่อนนัดเพื่อนไว้
แต่อย่างเงี้ย แต่เหี้ยนั้นหนาเนี่ย
เข่าปวดหมดแล้วแต่อยากเตะ
เอ้าสวัสดีเพื่อน
อ้าว เฮ้ยเติ้ลทำไมมาช้าจังวะ
อ๋อพอดีวันนี้อาจารย์เราปล่อยช้าน่ะเสกเรียน
โอ้ยตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยคือแบบกินข้าวอะไรมายัง
อ๋อ ทานข้าวแล้ว แล้วนายทานข้าวหรือยัง
ยังไม่ค่อยได้ทานนะแต่ว่าเดี๋ยวจะนอนแล้วเพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่วะ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อข้าวต้มให้นะตอนเช้า
เฮ้ยขอบใจนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนแล้วนี่ทานยาหรือยังล่ะ
ทานยาแก้ปวดไปแล้วอะน่าจะดีขึ้นอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเขาทำธุระอะไรก่อนนะเดี๋ยวนายนอนได้เลยเพื่อน
เฮ้ยแล้วทำไมยังไม่รีบนอนอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีเดี๋ยวเคลียร์งานทำงานนิดหน่อยนะเพื่อนน่าจะโต้รุ่งเลยวันนี้
เหรอ
ใช่เพื่อน
เฮ้ยงั้นทำเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะฉันนอนได้
ได้ขอบคุณมากนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้กันเพื่อนกันเพื่อนกันเฮ้ยแล้วไฟเฟยอ่ะทำงานให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยปิดโอเคป่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราฝันดีนะ
ไอ้เติ้ลนี่มันขยันจริงๆว่ะไม่เห็นเหมือนที่ก้ามันบอกเลยอะไรวะเมดนรกเมดนรก เฮ้ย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  มึงทำอะไรเนี่ย
ทำงานเพื่อน
ทำงานไหนงานมึงอะ
ก็นี่ไงงานพิเศษเรารายได้เสริมทำน้ำพริกนรกขายทำน้ำพริกนรกขาย
ฮะ ทำน้ำพริกนรกขาย
ใช่ทำน้ำพริกนรกขายพอดีทำไม่ทันนะเพื่อนโรงงานคนลาออกเยอะเลยก็เลยต้องมานั่งทำหามรุ่งหามค่ำเนี่ย
เฮ้ยกูก็บอกอยู่ว่ากูไม่สบายเนี่ย
นอนพักสิเพื่อนถ้าไม่สบายอ่ะเดี๋ยวเราทำงานต่อก่อนนะ
เดี๋ยวที่ไอ้ก้าวมันบอกว่า เมดนรกเนี่ยก็คือมึงทำน้ำพริกนรกขายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราทำน้ำพริกนรกขายส่งตัวเองเรียนมาตั้งแต่ป.2 แล้ว
เฮ้ยเพื่อนเราไม่สบายเว้ยนะเราขอนอนก่อนได้ปะค่อยทำพรุ่งนี้ได้ปะ
ไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวมีออเดอร์เข้ามาอีก100 กระปุกเลยมีคนดังสั่งด้วยนะ
ใครอ่ะ
ตลก
มึงอย่าบอกนะว่ามึง ทำส่ง
เออน่าจะใช่คนนั้นแหละ
เฮ้ยทำได้นะทำเบาๆนะเพื่อน โอเคป่ะทำเบาๆได้ป่ะ
ได้เพื่อน
ไอ้เหี้ยอะไร โอ้ยสัตว์ มึงทำอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ จะหยุดไม่หยุด
เอ้ยมันหยุดไม่ได้เพื่อน
หยุดไม่หยุด
หยุดไม่ได้เพื่อนออเดอร์เข้ามาแล้ว
ออเดอร์เท่าไหร่
100 กระปุก
100 กระปุกไอ้เหี้ยกูช่วย
เป็นคนดีจริงเลย
อีกกี่กระปุกเนี่ย
82 กระปุกเพื่อน
82 กระปุก
ใช่
ใครสั่งมึงนักหนาวะ
ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนที่อุตส่าห์ช่วย
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
อ้าวเด็กๆนะทำตามที่ครูสั่งเข้าใจไหมกินยาตามนั้นเลย
แต่ครูยังไม่ได้สั่งผมเลยนะครับ
เอ้าเหรอครูยังไม่ได้สั่งเลยเหรอ
ครับ
เอางั้นสั่งก็ได้อันนี้กินก่อนอาหารอันนี้กินก่อนนอนแล้วก็กินก่อนอาหาร
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ
อยู่ในถุงเดียวกันเลยลูก
ขอบคุณครับ
ไป ขอให้หายไวๆนะลูก
ขอบคุณครับ
จะได้มาเรียนกันนะ
ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นหวัดเป็นอะไรกันสายพันธุ์ A สายพันธุ์อะไรมันเยอะแยะเหลือเกินนะมันลำบากเอ้าเข้ามาทำไมอีกอะลูก เป็นอะไรมา อ้วก เอ้าท่านพี่เชิญนั่งก่อน
สวัสดีครับคุณหมอ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
ท่านพี่จะให้รักษาเอ้ยไม่ใช่จะมารักษาใครอะท่านพี่
ก็มาให้หมอรักษาไงครับ
คราวที่แล้วอาจารย์หมอผมบอกว่าก็ท่านพี่มารักษาโพรงจมูกไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็มันอาการมันดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันหายไปแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็นอาการใหม่ครับ
อาการเป็นไง
มองไม่ชัดครับ
มองไม่ชัดอยู่ๆก็มองไม่ชัดเหรอ
ใช่ครับ
ผมขอดูหน่อยนะฮะท่านพี่
ได้ครับ
ปกติผมว่าปกตินะ
จริงเหรอครับ
มันไม่มีอะไรเลยนะ
มันไม่ชัดจริงครับฉันหมอจริงผมพูดจริงมันไม่ชัดจริงครับ
ไหน ยืนตรงนี้หน่อยท่านพี่ยืนตรงนี้
ใช่ครับ
ยืนตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูตามที่ผมชี้นะ
ครับ
แถวแรกนะ
ครับ
ตัวอะไรครับ
E ครับ
E แถวที่สอง
F ครับ P ครับ
ก็ถูกนี่ครับแถวสาม
T ครับ
O
Z
เอาลองข้างล่างนี้ครับ
C T ครับผม
ก็ใช่แล้วนี่เขาก็มองเห็นชัดเจนนี่ครับ
มันไม่ชัดครับ
เอา
มันมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ยังไม่ชัด
อะไรอ่ะ
ท่านพี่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 
คนข้างๆครูเว้ย
นึกถึงภาพดีๆวันนี้แล้วเศร้า นึกถึงภาพที่เราเคยอยู่ด้วยกัน น้ำตาของฉัน ไม่อาจหยุดมันได้สักที
อ๋อ
อ๋อ พอดีว่าน้องหยงผ่านมาแถวโรงเรียนน้องหยงก็เลยรู้สึกเวียนศีรษะน้องหยงก็เลยมาขออาจารย์หมอเพื่อที่จะนอนพักสัก1 ชั่วโมงและตอนนี้น้องหยงรู้สึกดีขึ้นได้ยินเสียงคุ้นๆเหมือนยานมันบอกว่าท่านพี่แล้วก็เชื่อยานตัวเองและทุกอย่างจะดีเองแล้วก็คือท่านพี่เลย
ของพี่
อ๋อ ไม่ได้ทำล่ะ
แล้วที่บอกมองไม่ชัดนี่หมายถึง
สถานะผมกับน้องหยงครับ
เอ้าแล้วสถานะของท่านพี่กับน้องหยงตอนนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นแค่เพื่อนกันค่ะเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
นึกถึงภาพดีๆวันนี้แล้วเศร้า นึกถึงภาพที่เราเคยอยู่ด้วยกัน น้ำตาของฉัน ไม่อาจหยุดมันได้สักท
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเคยอาบน้ำด้วยกัน
ก็ใช่ครับเคยอาบน้ำด้วยกันด้วยครับ
แล้วเคยถูสบู่ให้กันไหม
ไม่ถู
ถู แล้วเคย ถูสบู่ให้กันไหม
ไม่ถู
ถู แล้วเคยถูสบู่ให้กันไหม
ไม่ถู
ถู อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
ใช่ถ้าอาบน้ำ
ใช่ถ้าอาบน้ำด้วยกันก็มีครับ
อ๋อก็คือสุดท้ายเป็นแค่เพื่อน
ใช่เป็นแค่เพื่อน
นึกถึงภาพดีๆวันนี้
โอ๊ย มันจะร้องอะไรนักหนาเนี่ยลูก
ขอโทษทีครับพอดีบรรยากาศมันได้
ไอ้นี่ก็ขยันร้องเพลงเกินไปรู้เพลงมันดังได้ไง6 ชั่วโมงกับหมอนใบนั้นอะไรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาพูดขนาดนี้ผมคงต้องไปแล้วครับ
ฮะ
เอา ท่านพี่
ไม่มีเพลงเหรอ
ไม่มี ท่านพี่ ไม่ท่านพี่ ท่านพี่ท่านพี่ สำเร็จแล้วค่ะคุณหมอ
อย่างนี้เรื่องของเราก็ไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป
นึกถึงภาพดีๆวันนี้แล้วเศร้า